สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ M Property หัวใจสีชมพูนะครับ YouTube Channel TikTok นะครับ Line แอดนะครับและหมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาในส่วนของอาคารชุดนะครับ อาคารชุดที่ กฎหมายนะครับกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับ รวมถึงในข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็จะมีข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครว่าด้วยการควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับของเจ้าของร่วมและผู้พักอาศัย ในอาคารนะครับ กฎหมายกำหนดว่าต้องมีการ ตรวจสอบอาคารนะครับ เป็นการตรวจสอบใหญ่ทุกๆ 5 ปีนะครับ รวมถึงการตรวจสอบอาคารประจำปีด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ รวมถึงเกร็ดความรู้นะครับ ไปยัง เจ้าของร่วมหรือผู้พักอาศัยในคอนโดนะครับ น้องๆที่อยู่ในวิชาชีพบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับ อาคารชุดนะครับ รวมถึงทางคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ จะได้รับทราบถึงหน้าที่ของอาคารชุดในฐานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบอาคารนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และความมั่นคงนะครับของอาคาร แล้วพบกันใหม่นะครับใน episode ถัดไปนะครับ M Property หัวใจสีชมพูนะครับ YouTube Channel นะครับ TikTok นะครับ Line แอดและหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการสอบถามก็ตามช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ